ในโลกที่เต็มไปด้วยอาวุธทรงพลัง มีอาวุธอยู่ชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องใช้เวทมนต์ แต่กลับอยู่ในมือของทุกคนมาตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ มีด อาวุธที่ทั้งธรรมดาและอันตรายที่สุดในเวลาเดียวกัน มันสามารถใช้ตัดอาหาร หรือปลิดชีวิต มันคืออาวุธที่แยกความต่างระหว่างชีวิตกับความตายด้วยเพียงเส้นบางๆของคม วันนี้ผมจะมาพูดถึง Knife หรือมีด อาวุธที่ไม่เคยต้องการพลังมาก แต่ต้องการความตั้งใจที่ชัดเจนพอจะลงมือ ต้นกำเนิดของมีดย้อนกลับไปได้ไกลกว่า สองจุดห้า ล้านปีก่อน เมื่อมนุษย์ยุคหินเริ่มใช้หินคม เพื่อหั่นเนื้อสัตว์และสร้างเครื่องมือ จากเครื่องมือกลายเป็นอาวุธ จากอาวุธมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชีวิตรอด ในยุคโลหะ มีดกลายเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในทุกอารยธรรม ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ จีน กรีก หรือโรมัน มีดไม่ใช่เพียงเครื่องมือของชาวบ้าน แต่ยังคงเป็นอาวุธของนักรบ และสัญลักษณ์ของเกียรติยศในบางวัฒนธรรม เช่น ญี่ปุ่น มีดถูกยกระดับให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งในการประกอบพิธี และเป็นอาวุธส่วนตัวของซามูไร ดังนั้น มีดจึงไม่ใช่เพียงของใช้ แต่มันคือรากเหง้าของอาวุธทุกชนิดที่ถือกำเนิดมาพร้อมมนุษย์นั่นเอง แม้มันจะดูเรียบง่าย แต่มีดเป็นอาวุธที่ซับซ้อนกว่าที่เห็น มันมีหลายรูปแบบ เช่น Dagger หรือ Gritz ใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด Hunting Knife มีดล่า ใช้ในป่าเพื่อตัด แกะ หรือป้องกันตัว Throwing Knife มีดสำหรับขว้าง ใช้ในการลอบสังหาร Ceremonial Knife มีดพิธีกรรม ใช้ในการประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ทำให้มีดแตกต่างจากอาวุธอื่นคือ มันอยู่ใกล้ตัวเกินไป จนไม่สามารถโกหกเจตนาของผู้ใช้ได้ เพราะทุกการใช้มีดต้องเข้าใกล้เป้าหมาย และทุกการโจมตีต้องมองเห็นแววตาของอีกฝ่ายก่อนจะลงมือ ในตำนานกรีก มีกริชของเพอร์ซิอุสที่ใช้ตัดหัวเมดูซ่า กริชนั้นถูกสร้างโดยเทพเจ้าแห่งเหล็กและไฟ เฮเฟสตุส ในตำนานญี่ปุ่น มีทันโตะ มีดคู่ของซามูไรที่ใช้ในการต่อสู้และในพิธีเซปปุกุ เพื่อรักษาเกียรติยศของตนเอง ในตำนานนอร์ส มีมีดของโลกิที่ใช้ลอบสังหารเทพ และในตำนานอินเดีย มีมีดพิธี กาตา ซึ่งเป็นอาวุธของนักรบผู้สาบานว่าจะไม่ถอยในสนามรบ มีดในตำนานมักไม่ใช่อาวุธที่เปลี่ยนโลก แต่มันคืออาวุธที่เปลี่ยนชะตาของคนถือมันได้เสมอ ในโลกแฟนตาซี มีดมักเป็นอาวุธของตัวละครที่เคลื่อนไหวในเงามืด เช่น นักฆ่า จอมขโมย หรือสายลับ มันคืออาวุธของผู้ที่ไม่ต้องการให้ใครเห็นตอนลงมือ บางเรื่อง มีดอาบยาพิษที่สามารถฆ่าได้ด้วยรอยข่วนเดียว บางเรื่อง มีดสามารถสะท้อนเวทมนต์หรือใช้ปลดผนึกเวทโบราณได้ ในบางโลก มีดคืออาวุธที่ผูกพันกับจิตวิญญาณของผู้ใช้ และเมื่อเจ้าของตาย มีดจะหายไปพร้อมกับเขา เพราะในโลกแฟนตาซีนั้น มีดไม่ได้เป็นเพียงเหล็ก แต่มันคือความตั้งใจที่ถูกหลอมให้เป็นคม ในเกม Assassin's Creed Hidden Blade คือสัญลักษณ์ของมือสังหาร มันไม่ได้แค่ปลิดชีวิต แต่ยังแทนความเงียบที่ปกป้องอุดมการณ์ของตน ในการ์ตูนนารูโตะ คุไน คืออาวุธอเนกประสงค์ที่ใช้ได้ทั้งต่อสู้และป้องกัน มันสื่อถึงความชาญฉลาดมากกว่าความรุนแรง ในเกม Final Fantasy สิบห้า Noctis ใช้มีดเวทที่สามารถเรียกกลับมาได้เหมือนเงา ใน Lord of the Rings สติงของโฟรโดคือมีดที่ส่องแสงเมื่อออกเข้าใกล้ มันไม่ได้มีพลังทำลายสูง แต่มันเตือนภัยและคุ้มครอง ในภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิก การใช้มีดไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือศิลปะแห่งความเร็วและความแม่นยำ และในการ์ตูน Hunter x Hunter หรือ Bleach มีดมักเป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจสุดท้าย อาวุธที่สั้นที่สุดแต่มีผลลัพธ์ยาวนานที่สุด มีดคืออาวุธที่สะท้อนความเป็นมนุษย์มากที่สุด เพราะมันอยู่ได้ทั้งในมือของผู้สร้างและผู้ทำลาย มันไม่ต้องใช้พลังมหาศาล แต่ต้องใช้สติและความตั้งใจที่มั่นคง เพราะเมื่อมีดถูกดึงออกมา ย่อมไม่มีทางถอยกลับได้เหมือนเดิม ในโลกแห่งแฟนตาซี มีดมักถูกใช้ในช่วงเวลาสำคัญเพื่อจบชีวิตหรือเพื่อช่วยชีวิต และในความเงียบของมัน มีดได้บอกเราว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในความคมของมีด แต่อยู่ในหัวใจของคนถือมันต่างหาก และนี่คือเรื่องราวของ Knife อาวุธที่เล็กที่สุดแต่เปลี่ยนโชคชะตาได้มากที่สุด และคุณล่ะครับ ถ้ามีมีดอยู่ในมือ คุณจะใช้มันเพื่อเอาชีวิตรอด หรือเพื่อป้องกันสิ่งที่คุณรัก ทั้งหมดนี่เป็นการอ้างอิงจากโลกแฟนตาซี ภาพยนตร์ การ์ตูน เกม บวกกับจินตนาการ หากข้อมูลผิดพลาดหรือออกเสียงผิดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือถ้าคุณมีอาวุธที่ชอบ ต้องการออกไอเดียเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสารคดีโลกแฟนตาซี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสารคดีโลกแฟนตาซีในตอนต่อๆไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ